เมื่อก่อนนี้ผมก็เป็นเกษตรกรที่ทำไร่อ้อยไร่มันอยู่ปกติ พอลองเอาหม่อนมาปลูกเพื่อเปลี่ยนอาชีพหรือว่าทดลองอาชีพด้านหนึ่งอีกก็รู้สึกว่ามันเป็นการตอบโจทย์ได้
เมื่อก่อนนี้ก็ทำเกษตรมาทุกอย่างนะคะ ก็เป็นหนี้เป็นสินนะคะ พอเราหันมาทำปลูกหม่อนเลี้ยงไหม มันก็มีรายได้ต่อเดือนเข้ามา
ปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรจากการทำเกษตรกรรม เป็นปัญหาที่ทุกวันนี้หน่วยงานภาครัฐให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกในการที่จะหาแนวทางแก้ไข เพื่อช่วยเกษตรกรให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านต่างๆ ทั้งงานวิจัย งานส่งเสริม รวมทั้งการประสานงานภาคเอกชน เข้ามาร่วมบูรณาการให้ครบวงจร เพื่อทำให้อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมีความมั่นคง และสร้างรายได้ประจำให้กับเกษตรกร
การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่หน่วยงานภาครัฐสนับสนุนให้เกษตรกรดำเนินการเนี่ยค่ะ คือมัน สามารถเป็นการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้หลักของเขา เช่น เกษตรกรอาจจะทำนาข้าวมาเลี้ยงไหมเสริม หรือประกอบอาชีพอื่น ก็มาทำไหมเสริม ซึ่งเป็นการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรทางหนึ่ง
เรื่องแรกเลยที่เรา ลงไปช่วยสนับสนุนเกษตรกรก็คือในเรื่องของตลาดรังไหมนะครับเรารวมกลุ่มเกษตรกรแล้วเราทำสัญญาซื้อขายนะครับให้เกษตรกรเนี่ยทำสัญญาซื้อขายรังไหมล่วงหน้านะครับกับบริษัทเอกชนก็คือบริษัทจุนไหมไทยจำกัดนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เราทำไป 3 ปีนะครับปี 67 68 แล้วก็ 69 นะครับซึ่งการทำสัญญาซื้อขายรังไหมเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทั้งตัวเกษตรกรเองและก็ตัวผู้ประกอบการเองที่จะเข้ามารับซื้อรังไหม
วันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเกษตรกรที่นี่ส่วนใหญ่ปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหมกันแทบทุกหลังคาเรือนนายทวีชารีพันธ์เกษตรกรผู้ทำอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมหนึ่งในเกษตรกรหลักที่ประสบความสำเร็จในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเล่าให้ฟังว่าการได้ทำอาชีพนี้ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของตนและครอบครัวมีความสุขดีและไม่มีหนี้สิน
เมื่อก่อนมันก็ หยังก็บ่คักเท่านี้ละ เมื่อก่อนก็ได้ตัวนี้ดีกว่าการปลูกมันก็สามารถมาใช้จ่ายใน หนี้ใช้สินได้ครับหน่วยงานภาครัฐก็ช่วยได้ครับหลายแนวครับหลาย ซื้อผ้าแยงซื้ออุปกรณ์เลี้ยงไหมล่ะครับ
การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมจะเป็นการช่วยให้เกษตรกรสามารถเพิ่มรายได้ช่วยลดหนี้สินสร้างอาชีพซึ่งนั่นเป็นความมุ่งมั่นของกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่พร้อมจะวิจัยและพัฒนาให้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเป็นอาชีพที่ทำให้เกษตรกรมีชีวิตที่มีความสุขต่อไป